กฎการเติม ing. Hi everyone, in this video I'm going to help you learn how to put ing after a verb. What are the rules? We're going to talk about that. เราจะคุยกันเรื่องการเติม ing นะคะสำหรับกริยาเนาะมันมีกฎอะไรบ้างนะคะ ทีนี้กีต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากริยาเนี่ยที่เติม ing สามารถเป็นได้หลักๆ 2 อย่างนะคะ ก็คือกริยาตัวจริงอ่ะเช่น I am studying นะคะ studying ตัวนี้กริยาตัวจริงหมายความว่าใช้แปลว่ากำลังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ หรือ studying ที่เติม ing เพื่อทำให้เป็น gerund gerund คืออะไร คือการเปลี่ยนกริยาให้เป็นคำนามนั่นเองนะคะ จาก study ใช่ไหมเป็นกริยา เราใส่ studying เข้าไปทำให้เปลี่ยนเป็นการเรียนก็คือคำนามนั่นเองนะคะ ดังนั้นใช้กฎเดียวกันเนาะในการเติม ing นะคะ กีจะไม่ได้พูดถึงลักษณะการใช้งานนะคะ กีจะพูดแค่ว่าโอเค เรารู้ได้ยังไงว่าจะต้องสะกดยังไง กฎอะไรบ้างในการเติม ing กับกริยา The first rule is if the word ends in e, you cut out the e and you put ing. อ่ะตัด e ออกเติม ing นั่นเองนะคะ For example, the word dance, dancing. ตัด e ออกแต่คงไว้ซึ่งการออกเสียงเดิมนะคะ dance, dancing เติมแค่เสียง ing ลงไปนะคะ ดังนั้นเราจะไม่เปลี่ยน pronunciation นะคะทุกคน เราจะเพิ่มพยางค์เฉยๆเนาะ dancing. And the word write ตัด e ออกเติม ing writing. บางคนสงสัยว่า เฮ้ย writing หรือเปล่า writing หรือเปล่า No, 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 no. จำไว้เลยนะคะว่า การเติม ing จะไม่กระทบต่อ pronunciation ไม่เปลี่ยนสระการออกเสียง โอเคเนาะ ดังนั้นเราแค่เติมเสียงเข้าไปเพิ่มเฉยๆ write, writing, take, taking. กฎข้อที่2นะคะ The second rule: if it ends with ie, you would change it to y and then ing. ถ้าคำนั้นนะคะลงท้ายด้วย ie เราจะเปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing นึกไม่ออกอะดิอ่ะ เช่นคำว่าอะไร lie lie you would spell it lying. อ่านเหมือนเดิมคงไว้ซึ่ง pronunciation ค่ะ lying, lying. Lie ตัวนี้แปลได้สองอย่างแปลว่าโกหกก็เป็นกริยา แปลว่านอนลงก็เป็นกริยา ใช่ไหมคะ โอเค lying อีกตัวนี้ล่ะ เออ die. Yes, I'm dying. <laughs> ฉันจะตายแล้วจ้าฉันกำลังตายแล้วจ้านะจ๊ะ I'm dying นะคะ dy เพราะอะไร เพราะมันเป็น ie เปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing ค่ะ Another word is tie, tying แปลว่าผูก แปลว่ามัดนะคะ I'm tying my shoes นะคะกำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่นะคะ ดังนั้นตัวนี้เป็น tying. And rule number three: If you have a consonant, a vowel, and a consonant, you would have to double the last consonant. ถ้าเรามีพยัญชนะสระและพยัญชนะนะคะ เราจะ double พยัญชนะตัวสุดท้าย อ่ะ นึกไม่ออก ตัวนี้เลย run running yes we do the double n double n นะคะ แล้วเติม ing อ่านเหมือนเดิมจ้า running put putting t t ing yep sit sitting stop stopping เห็นไหมคะ มี t o p พยัญชนะสระพยัญชนะนะคะ มันจะเป็น double p แล้วก็ ing แต่คำนี้ walk อ้าว เฮ้ย ตัวนี้เป็น alk สระพยัญชนะพยัญชนะ เออ อันนี้ไม่ double นะ ไม่ double k นะคะ ก็จะเป็น ing ธรรมดา walk walking หลายคนบอกว่า อ๋อ ถ้าเป็นกริยาที่มีพยางค์เดียว โอ้ให้ double อ่ะ ไม่ถูกแล้ว <laughs> walk ก็มีพยางค์เดียวใช่ไหมคะ แต่มันไม่ double เพราะอะไร มันไม่ใช่พยัญชนะสระพยัญชนะ แต่มันเป็นสระพยัญชนะพยัญชนะเนาะ ดังนั้นเราเติม ing ได้เลยค่ะ Another example steal stealing อ่ะ ขโมย เห็นไหม มันเป็นอะไร e a l เอ้ย อันนี้เป็นสระสระพยัญชนะไม่เข้ากฎ ไม่ double โอเคไหมคะ เป็น stealing ing ธรรมดาค่ะ start starting อันนี้ก็เหมือนกัน สระพยัญชนะพยัญชนะไม่เข้ากฎค่ะ เติม ing นะคะ เฉพาะตัวที่เข้ากฎเท่านั้นนะ ก็คือพยัญชนะสระพยัญชนะเราถึงจะ double นะคะ โอเค so these are all the rules that I have for you กีคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการเก็บไว้แชร์ไว้เนาะเผื่อใครคิดไม่ออกว่า เฮ้ย มันเติม ing ยังไงอะเออ ก็จะได้แบบแชร์เก็บไว้แล้วก็ดูแล้วก็บางคนอาจจะจดโน้ตด้วยนะคะ So thank you so much. If you want to learn something at a beginning level like this, I have a course for you. จริงๆ กี่มีคอร์สที่เป็น beginner สำหรับแบบประมาณนี้นะคะ ก็คือกฎการเติม ing กฎการเติม ses นู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะอยู่ในคอร์ส English for Beginners ของกีเองนะคะ ถ้าใครสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็ทักมาได้เลยเนาะ ถ้าเป็น Facebook Instagram นะคะ ก็จะทัก inbox มาได้เลย แต่ถ้าเป็น YouTube นะ จะคลิกที่ description box เป็นลิงก์ LINE Official กีแปะไว้ให้นะคะ พอคลิกปุ๊บ มันจะถามว่าโอเคไป LINE ใช่ไหมโอ้ใช่ มันเป็น LINE ของ Vanilla English Channel เองค่ะ So that's it for this video. Thanks so much for watching. I will see you again next time. Bye!